สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพร้อมกับกล่องใบใหญ่นะคะ มาให้ดูกันว่าโบสั่งอะไรมาบ้างจากเว็บไซต์ Net-a-Porter นะคะ ตัวนี้เป็นเว็บที่เขาจะขายพวก Luxury Brand ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวก เอส เค ทู พวกอ๋ออะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวโบจะขึ้นให้ดูว่าเขาจะมีขายอะไรบ้างนะโบก็จำไม่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆที่โบสั่งมานะคะ ก็จะมีของ Hourglass แล้วก็มีของ Charlotte Tilbury นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โบวอลแวร์มานาน แล้วก็อยากจะได้มานานแล้วนะ วันนี้ได้เลิกมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวโบจะเอ่อเขียนไว้ตรงสักมุมซ้ายมุมขวาสักแห่งหนึ่งนะคะ ว่าแต่ละชิ้นชื่ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยโบอ่านออกเสียงไม่ค่อยถูกนะ ยอมรับว่าเป็นคนที่ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยคล่องภาษาฝรั่งเศสยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่นะคะ โอเคเอาล่ะมาดูในสิ่งที่โบซื้อมาแล้วก็อยากจะมาให้เพื่อนๆดูก่อนอย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้เลย Filmstar นะคะ Bronze and Glow นั่นก็คือเป็น palette highlight แล้วก็ contour ของ Charlotte Tilbury นะ อันนี้แบบใช้แล้ว love love มากนะคะ โบได้ทำรีวิวไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ อันนี้คือใช้แล้วแบบตะลึงมากแล้วแบบใช้แล้วโอ้โหมันมันเลิศนะ มันคุ้มราคามากนะคะสำหรับการสั่งซื้อมาใช้นะ ตัวนี้ขนาด สิบหก กรัมนะคะ คือแบบใช้อ่ะเป็นปีๆอ่ะ กว่าจะหมดนะคะ ก็สามารถใช้ได้ สามสิบ เดือนนะคะ สามสิบ เดือนก็ สอง ปีกว่าๆนะ สอง ปีครึ่งนะคะ ก็คิดว่าประมาณนั้น อืม สวยมากแล้วก็ฟินนะ แค่แต่แพคเกจจิ้งก็ดู โอ้โห ถ้าเป็น ถ้าเสียงดังนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ น้องเควินไม่รู้เล่นอะไรนะคะ ตุ้ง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 ไม่รู้ไม่เป็นไร อันนี้ก็ตัดตัดไป อันตัวนี้นะคะที่ชอบมากเลยเพราะว่าสีของเขาอะคือมันเหมาะมากแล้วมันความเข้มพอดีเลย แล้วตัวไฮไลท์เนี่ยนะยิ่งอื้อหือปลื้ม หน้าเงาหน้า glow ดูสิ glow มาเลยนะคะ หน้าพุ่งเฉียวแล้วแบบอือหือนะ ตั้งแต่ใช้ไฮไลท์มานะ ตัวเนี้ยปลื้มปลื้มนะคะ บอกเลย ถัดมา มารื้อกล่องกันดูว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวของ Hourglass จะเอายกไว้ที่หลังนะ เพราะมีชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นต่อมาที่ฟินต่อมาคือ Eyeshadow ตัวนี้ก็จะเป็น Eyeshadow ที่ชื่อว่า The Vintage Vamp นะคะ Luxury Palette Color Code Eyeshadow มีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะ มาดูกันว่าสีโทนไหนบ้าง อยากจะบอกเป็นโทนแดง พลัมๆนะคะ แล้วก็จะคือเขาจะเขียนไว้เลยสีที่หนึ่ง Prime สีที่สอง Enhance สีที่สาม Smoke สีที่สี่ Pop นะคะ Pop นั่นก็คืออีตัวที่มี glitter นี่แหละ วับวับแวมแวมเนี่ยใช้ Pop on top นะคะ ข้างบนเนี่ยแบบเป็นท็อปปิ้ง แล้วแบบ อือหือนะ สวยมาก ใครที่มีของ Tom Ford นะคะ อาจจะแพง โบเอื้อมไม่ถึงนะว่ามันแพงจริง แล้วโบว่า อือหือ โอเค ของ Charlotte เนี่ยราคาโอเคนะ เอื้อมถึง เอื้อมถึง เพราะมันจะถูกกว่าพวก Dior แล้วก็ เอ่อ พวก Chanel นะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่สิบสี่ ยูโรนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลิงก์ทุกอย่างให้เลย ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง โอเค สีแบบนิ่มนะคะ ทาง่าย แล้วก็สามารถที่จะใช้นิ้วก็ได้ หรือจะใช้แปรงก็ได้นะคะ แต่ว่าสีเข้มเนี่ยโบแนะนำให้ใช้แปรงดีกว่า เพราะว่ามันจะแบบ blend ง่ายกว่านะคะ แล้วสีพวกอื่นๆนะคะ สามารถที่จะใช้นิ้วมือทาได้สะดวกง่ายนะคะ ชิ้นที่สามมาดูกัน ตัวนี้แบบเบสิกมาก คือที่ดัดขนตา ลองใช้แล้ว ไม่ค่อยประทับใจบอกเลย คือมันกิ๊กก๊อกมาก ไม่พูดไม่ถูกเวลาที่เราหนีบใช่ไหม ก็บอกก็จะต้องหนีบให้มันสุดๆจริงๆนะ กว่ามันจะแบบ เออ ทำให้ขนตามันงอนอะ แต่แบบสีสันนะมันสวยอะ แพคเกจจิ้งก็แบบสวยนะ แต่คุณภาพที่ดัดขนตานิดนึง ไม่ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครตัด กำลังจะตัดสินใจซื้อ หยุด ไม่ต้อง ไม่ต้องไปสอยมา มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือลิปกลอส ตัวนี้ชื่อว่าสี Candy Darling นะคะ เป็นลิปกลอสที่ดูแบบ sheer นะ เดี๋ยวโบจะแบบสวอชให้ดู เจล sheer มาก ตอนแรกโบคิดว่ามันจะออกสีมากกว่านี้ แต่ปรากฏว่าว่าไม่ค่ะ คือแบบกลอสมาก แต่ว่าก็นะ ประมาณ สิบเก้า ยูโรนะคะราคา กลิ่นหอมๆนิดนึง แต่ว่าโทษทีค่ะ เธอแบบเหนียวนะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบอะ ถ้าใครที่แบบไม่ชอบลิปกลอสที่แบบให้ความเหนียว ก็ผ่านไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่แคร์ ฉันชอบแพคเกจจิ้ง ฉันชอบยี่ห้อนู้นนี่นั่น ก็ตามศรัทธานะคะ สามารถที่จะสอยมาได้ โบก็ ห้าสิบห้าสิบ นะ โบไม่รู้จะใช้ไหม แต่อาจจะใช้บาง บางครั้ง หรือพอไม่ใช้แล้วก็อาจจะเอาไปให้เพื่อน ไปให้แม่ ประมาณนี้นะคะ แต่ยอมแพ้เลยว่า แพคเกจจิ้งทุกอย่างของ Charlotte Tilbury เนี่ย โดนใจแล้วแบบสวยดูเลอค่ามากมากกว่าราคานะ โบอยากจะบอกเลยว่าราคาของเขาคือแบบจะแบบถูกกว่าพวก Dior Chanel เยอะ แล้วก็มันคุณภาพนะคะ ถือว่านะ ท็อปโอเค แต่ว่าลิปกลอสเนี่ยคือแบบแค่ผ่านไปได้เลยนะคะ สำหรับโบนะ ชิ้นสุดท้ายและท้ายสุดมาถึงของ Hourglass ทาดาตัวนี้ Amber Light Palette เย่ในที่สุดก็ได้มาหลังจากหลายๆคนเขาก็รีวิวกันไปเป็นปีๆแล้วนะ มันออกมานานแล้ว แล้วมันก็ยังชั่งใจเอาไม่เอาเอาไม่เอาเอาไม่เอา สรุป โอเค ฉันจัดมาจัดเลยพา palette นี้มี สาม สีนะคะ ไม่ต้องมาวอลแวร์ว่าจะเอาสีอะไรยังไง จะเลือกถูกเลือกผิดยังไงนะคะ คือโบลองใช้แล้วทั้ง สาม สี โอเค เขามีสีอะไรบ้าง Dim Light Incandescent Light Radiant Light นะคะโบลองทาแล้ว texture สวย แล้วเนื้อแต่ละสีเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน แล้วก็สามารถที่จะทาไฮไลท์ได้พุ่งนิดหน่อยหรือไม่พุ่งแต่อยากดูแบบ Radiant แบบ Flawless อะไรนี่ได้นะคะ สวย ยอมรับว่าสวยแล้วแบบซื้อแล้วคุ้มแน่นอนสำหรับ palette นี้นะ คิดถึงเพื่อนๆนะว่างๆเข้าไปทักกันได้ใน Facebook นะคะ หรือว่า Instagram ก็สามารถที่จะเข้าไปคอมเมนต์กันได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม แล้วก็อยากขอบคุณพี่สาลี่ด้วยนะคะ ในวิดีโอเพราะว่าพี่สาลี่เข้าไปพูดถึงโบใน Share the Love วิดีโอนะคะ เดี๋ยวโบจะลิงก์วิดีโอของพี่สาลี่ลงไปข้างล่างให้ได้ชมกันนะคะว่าพี่เขาพูดถึงยูทูบเบอร์คนไหนบ้างที่ชอบดูดูกันนะจ๊ะสำหรับโบก็ชอบดูพี่สาลี่แน่นอนอยู่แล้วนะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ